สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับณราวุฒิ จันทร์รุ่งเรืองนำท่านมาที่โครงการหลวงแม่สาใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูเรื่องราวของเกษตรซึ่งวันนี้น่าจะแปลกใจเป็นอย่างมากมาเห็นต้นพริกแบบใหญ่สุดๆเลยนะฮะแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยเป็นสินค้าที่จากโครงการหลวงแล้วก็ใช้ผลิตภัณท์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้แนะนำใครเป็นผู้ใช้เดี๋ยวเรามาตามมาเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีอ้าวคุณชัยอยู่นี่ด้วย
ครับสวัสดีครับโอ้โห
คุณชัยอยู่นี่ด้วย
ครับผมอยู่ด้วยกันครับ
มาทำไมอ่ะ
เพราะว่ามากับพี่ดอบ
มากับพี่ดอฟเรื่องวันนี้
ครับมาดู
อะไรแปลกประหลาดอีกแล้ว
ระหว่างทดลองใช้
อ๋อ
ระหว่างทดลองใช้กับไม่ใช้
ทดลองใช้อะไรเอ่ย
ครับก็คือพริกนั่นเอง
พริกอะไร
พริกโครงการหลวง
เหรอ
เป็นพริกอย่างนี้ฮะ
ใหญ่มากเหรอ
ใหญ่มากเลยเดี๋ยว
สีอะไร
ไปถามดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวถามมา
นะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ดอบสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับพี่ดอฟสวัสดีครับอันนี้คือ
หัวหน้าโครงการ
อ๋อหัวหน้าโครงการหลวง
ครับ
ครับที่เอาผลิตภัณฑ์ของเรามาลองใช้หรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋ออาจารย์แนะนำชื่อหน่อยฮะ
ครับผมชื่อนายบุญรงศักดิ์สายน้อยครับ
ครับเป็นหัวหน้า
ก็เป็นหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สาใหม่ที่นี่ก็ทำการส่งเสริมให้กับเกษตรกร
อ๋อ ครับผม
ซึ่งที่นี่พืชหลักก็คือในเรื่องของพริกหวาน มะเขือเทศแตงกวานี่หลักๆนะครับซึ่งทำรายได้เกษตรกรค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อ ครับผม ครับผม แล้วนี่แหละฮะคนมาแนะนำ
ผมเป็นเกษตรกรเหมือนกันครับ
เหรอ
แล้วผมก็รู้จักกับ หัวหน้าเขาผมก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนหัวหน้าเขาผมก็เลยว่าเนี่ยผมใช้อย่างนี้อย่างนี้มันดีนะครับอาจารย์ก็เลยแบ่งกันไปใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ทดลองใช้ใช่ไหมครับ
ทดลองใช้ครับ
ครับอาจารย์ครับก็คือมีระหว่างทดลองใช้กับไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ มันต่างกันไหมครับ
ก็ต่างครับ
โอ
ต่าง
อาจารย์เอามาทดลองใช้กับอะไรฮะ
้
กับพริกครับ
กับพริกอ๋อนั่นแสดงว่าวันนี้เราจะได้เห็นพริกที่ได้ใช้
พริก
พริกหวานใหญ่มากเลย
อ๋อ ได้ดูพริกที่ได้ใช้กับพริกที่ไม่ได้ใช้ความแตกต่างเป็นยังไง
ใช่ ต่างกันเลย
อาจารย์แล้วเข้าไปดูข้างในดีกว่าไหม
ครับ
มาดูข้างในดีกว่านะฮะครับผม
ไปดูข้างในได้ไหมครับ
อาจารย์ครับพริกนี่พันธุ์อะไรฮะ
อันนี้นี่มันก็มีสีแดงนี่เป็นพันธุ์ วันเดอร์นะฮะ
ครับผม
วันเดอร์
แล้วทำไมต้องเอาเชือกมัดไว้อย่างนี้ด้วยครับ
เพราะว่าให้เป็นสายให้พริกเขาพันไป
ขึ้นถึงข้างบนเลยครับโอ้โ
ฮะถึงข้างบนเลยครับ
โอ้ถ้ามันอยู่ข้างบนเลยจะเก็บยังไงอาจารย์
ห
ก็บันไดครับ
ฮะเอาบันไดเก็บพริก
เอาบันได
บันได
เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น เอาบันไดเก็บพริกขุนชัย
โอ้โห ขอโทษครับอาจารย์ครับใช้ สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ทดลองใช้เนี่ยกี่ครั้งแล้วครับฉีดพ่น
เพิ่งใช้ได้สักสองครั้งนะครับ
สอง
สองครั้ง
สองครั้ง
ครั้งโอ้โห
สองครั้ง แต่ทีนี้ปัญหาของพริกที่นี่นะฮะ
ครับผม
คือในระยะเริ่มแรกก็ค่อนข้างไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าช่วงปลายๆเนี่ยก็จะค่อนข้างจะมีปัญหาครับ
ครับ
อาจารย์ครับที่ผมสังเกตก็คือทำไมไม่เอาลงดิน ปกติเขาต้องปลูกพืชลงดินเนาะแต่นี่เห็นเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงอยู่ข้างบนเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับใช่
คือปกติพืชพวกนี้นะฮะคือมันมีปัจจัยหลายอย่างโดยเฉพาะถ้าหากว่าลงดินแล้วเนี่ย
ครับ
โรคที่มาจากทางดินก็เยอะ
เชื้อโรคในดิน
ใช่ครับเยอะอันนี้คือปัญหาหลักและอันที่สองเนี่ยคือในเรื่องของเมื่อลงดินแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้ปุ๋ยในดินที่ให้ปุ๋ยเนี่ยเราคุมยาก
คุมยากใช่ไหมฮะ โอ
เพราะว่าปุ๋ยนี่ก็กระจายไปในดินบ้างพริกได้กินบ้างเพราะว่า
้ ครับ
แต่ว่าถ้าลงไปในถุงนี้หมายความว่า พืชจะต้องได้รับธาตุอาหาร ทุกชนิดที่เขาต้องการเท่ากันหมดเท่ากัน
อาจารย์ที่อาจารย์ว่าแตกต่างความแตกต่างระหว่างการใช้กับไม่ได้ใช้ อยากจะทราบไอ้ที่ใช้ก่อนนะครับมันเป็นยังไงเอ่ย
คือก็ดูถ้าดูจากสภาพใบแล้วใบเขาจะดีกว่านะฮะ
ครับผม
เนี่ยครับผมเห็นต้นนี้ฮะอาจารย์ฮะ
ใบดีต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่า
นี่เลยสูงกว่าหัวผมอีกเนี่ย
ครับ ครับ
ครับสูงกว่าผมอีก
นะครับแล้วการติดดอกออกผลแล้วฮะ
ติดดอกก็จะดีกว่าครับจะดีกว่าแต่ถ้าไม่ใช้นี่มันใบมันจะเล็กแล้วก็ใบก็จะเหลืองแล้วการติดดอกก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ใบสวยดอกดีกว่าแล้วผลนะครับอาจารย์
ผลก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะแน่นอนอยู่แล้ว
ลูกใหญ่อะ
ครับลูกใหญ่
โอ้โห
ใหญ่มาก อาจารย์ถามเมื่อสักครู่เนี่ยถามเรื่องของการใช้ผลิตภัณท์ของนุชฟอร์ไลฟ์อาจารย์ใช้สูตรอะไรลงไปอะนะ
อันนี้ได้ใช้สูตร2ครับ
สูตร 2ใช้อัตราเยอะไหมฮะ
สูตร 2ก็ ประมาณ5ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผสมล้งไป
โอ นิดเดียวเองฮะอาจารย์
ประหยัดประหยัดมากประหยัดมากอาจารย์ครับโดยถัวเฉลี่ยเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยให้ผลผลิตเยอะไหมฮะ
ครับนิดเดียว ครับ ถัวเฉลี่ยหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าโดยปกติก็ประมาณนะฮะประมาณสัก3 กิโลอ่ะ
3 กิโลโอ้ยกิโลละ 100 กว่าบาท
3 กิโล ครับ 3
ต้นละ 300 กว่าบาทการลงทุน
ครับแต่ว่าต้นละนะฮะแต่ถุงเนี่ยมันมี2ต้น
อ๋อเหรอฮะ
ถุงมี2ต้น
อ๋อ
ก็2 ต้นก็ประมาณ5กิโลอ่ะ
5 กิโล
5กิโลโดยเฉลี่ย
คุณชัยเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ไม่ได้ใช้
ที่ไม่ได้ใช้ไง
เนาะว่ารูปร่างลักษณะจะเป็นยังไงที่ไม่ได้ใช้
นะครับ อีกแปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะฮะอาจารย์
ต้นโทรมมากเลยอ่ะ
รุ่นเดียวกันหรือเปล่าครับอาจารย์นะ
ครับรุ่นเดียวกันครับ
ท่านผู้ชมครับรุ่นเดียวกันนะครับอันนู้นเมื่อกี้ผมแค่เลยหัวผมแต่อันนี้แค่เอว นะครับแล้วก็ใบ
อาจารย์มัน ครับ
เมื่อกี้นี่ใบใหญ่มาก
ครับ
แต่นี้ใบผิดกันเลยอาจารย์
ครับ
มันเกี่ยวกับโรงเรือนหรือเปล่าอาจารย์
มันต่างกันตรงไหนครับเนี่ย
ก็คง หลายปัจจัยฮะตั้งแต่ในเรื่องของ
ครับ
อากาศร้อนในเรื่องของ
ครับ
การที่อากาศร้อนจัดเนี่ยพืชก็ไม่สามารถที่จะ
ใช่
ดูด
ครับ
เข้าไป ทานอาหารได้ดีนะฮะ
ครับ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 
และที่สำคัญเนี่ยคือเรา ถ้าเราใช้ปุ๋ยเสริมมันจะทำให้ใบเนี่ยเพราะใบเป็นตัวปรุงอาหารของพืช
ใช่เลยครับ
ใบตัวปรุงอาหารของพืช
นะ
ครับ
อย่างนี้เกรดถ้าใบออกมาแบบนี้เกรด
แย่แล้วครับ
แย่เลย
เนี่ยที่ถ้าเป็นของเกษตรกรจะเป็นร่างอย่างนี้คือหมายถึงว่า
ขาดทุนไหมฮะ
แตกต่างหน้ามือไปหลังมือครับ
ขาด
อีกด้านหนึ่งได้อีกด้านหนึ่งไม่ได้
โอ้โห
ไอ้นี่ได้เหมือนกันแต่ได้น้อยไอ้นู่นได้แต่ได้เยอะอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้
ไอ้นู่นได้ 1,000 บาทไอ้นี่ได้ประมาณสัก100 บาทเงี้ยมันแตกต่างกันเยอะ
โอ้โห ต่างกันมากเลย
ต่างกันมาก
ใช่เมื่อเห็นผลงานอย่างเงี้ยณตอนนี้นะครับทางโครงการหลวงได้มีการส่งเสริมชาวบ้านหรือยังฮะในการปลูก
ส่งเสริมนะครับเราส่งเสริม ก็ส่งเสริมมาตลอดนะครับ
ครับ